สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจโมเจโอโท Official มื้อนี้พาแม่ขาวมาซื้อของเข้าวัดค่ะ <laughs>
ซื้อของเข้าวัด
ต้องเอารถไหมอ่ะ
เอารถเข็นไหม
เอารถเดี๋ยวเอารถเข็นก่อน เป็นไอ้มีคนในนี่หลายมีคนร่วมทำบุญเยอะนะคะ น้องก็เลยมาซื้อของ
มาทำไมก็ไม่ต้อง
น้องก็เลยมาช้อปปิ้ง
อยากเขาว่าอาบน้ำแบบ
ไป มีผู้จัดการนะคะเพิ่งพากันมาทั้งสุดอันนี้ออกศีลนะได้พี่น้อง ออกศีลแล้ว อันนี้ถ่ายวิดีโอได้ไหมคะ
ต้ม
ได้โอเค
นี่หมูบดนี่ข้าวแกงข้าวต้มอ่ะ
เอาหมูบดเนาะ
ตักโนด
เยอะค่ะ
ถ่ายไปเลยคอยจะเป็นคน
ขอบคุณคะแนนจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ วันนี้มาช็อปเพื่อที่จะเอากับคงกับข้าวเข้าไปไว้ในวัดนะคะ
อืม
ใครอยากคนไหนที่ร่วมบุญนะคะ ขออนุญาตอนุโมทนาบุญนำทุกคนนะคะ
ตักเลยค่ะตักเลย ให้เบิ่งนี่พี่น้อง
เฟซดีกว่า เดี๋ยวไปผัดกับพงผัดกับข้าว
ออกศีลแล้วแต่ว่าบ่อาบน้ำ
หน้าก็ยังไม่ล้าง
ผู้จัดการกับพ่อผู้จัดการเอาวันนี้
หน้าก็ยังไม่ได้ล้าง
ไปละ นะคะ
เอาไว้ทอด
นี่เป็นพวกเนื้อสดนะคะพี่น้อง พวกเนื้อสด อันนี้เป็นเนื้อว่าหันนี้เอาหมูบดนี่เด้อพ่อพ่อแม่แม่ที่เอาร่วมทำบุญกับน้องหมิวนะคะ
เอาไว้เท่าไหร่
ร่วมทำบุญกับน้องหมิวรัชฎาพร พี่น้องก็มาซื้อของไปให้นะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นวัดป่าพี่น้อง วัดป่าเพิ่นบ่ได้มีบ่ได้ออกมาซื้อของซื้อหยังเนาะบ่มีแบบบ่ค่อยได้บิณฑบาตแม่ออกเพิ่นกับไกลพี่น้องเพราะเพิ่นสิย่างไปฮอด ส่วนมากเพิ่นก็เลยใช้วิธีการแบบว่าซื้อของไปไว้แล้วก็ให้ บางเทื่อเนี่ยค่ะพี่ ปุ้มปุ้ยนะคะเพิ่นก็ทำกับข้าวให้ หรือบางครั้งน้องหมิวมาหรือว่าลูกศิษย์ท่านคนอื่นมาจั่งซี้เพิ่นก็ เอามาช่วยกันเฮ็ดกับข้าวนะคะเฮ็ดอาหารนะคะถวายพระ ก็เลยต้องซื้อไปสต็อกไว้ในตู้เย็นพี่น้อง นะคะ ถ้าสิเอาถวายปัจจัยเลยก็เพิ่นก็สิยากออกมาซื้อ เนาะ น้องก็เลยแบบว่าอาสามาซื้อให้นะคะ เพื่อความสะดวกสบาย โอ้ สั่งก่อน
คุณยายบอกว่าน้ำมันหอยหมดเนาะ
น้ำมันหอยหมด
เมื่อกี้นี่เห็นเราก็คือเบิดแบบ แต่มันมีอยู่ไม่ต้อง โอ้ยดีเวอร์ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมันหอยกันนะคะทุกคน
ไปค่ะ
ที่น้ำฝนบอกว่าเอาอย่างละ2
น้
ขวด
ำมันหอยน้ำปลาแล้วก็
อ่า
พวกซอส ฝาเขียวฝาขาวเอาไหม
ฟ้าเขียวมีแล้วเอาเป็น น้ำมันหอย
อืม ก็ได้เหรอต้องชั่งก่อนใช่ไหม อ่า
เป็นแกนลอนจะไม่นี่กว่า ไม่เดี๋ยวเป็น เออเป็นแกนลอนอย่างนั้นอ่ะ
ก็ถูกกว่า
อืมมันก็ถือแค่
ใช่จริงมันถูกมากเลย
อัดไปไว้เลยอร่อยอยู่นะพี่ว่าอยู่
อืม
ได้อยู่เพราะแม่ค้าเขาก็ใช้แบบนี้
ส้มตำ
อืม
ปลาแดก อย่างละ2 ขวด
น้ำปลาเอายัง
ผักสด โอ้ยพริกหยวกก็เป็นแต่แซ่บเลย ใช่ไหม
ปลาได้แล้วนะ
อยากทำมันอันนี้ถวายพระมากเลยตอนนี้กี่โมง
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
มัน 10 โมงแล้ว
หรอถวายเพลกับ เอาน่องไก่ต้มใส่กับอัน
ไม่ทัน
อันนี้ต้องตอนเช้า
มันเช้าเขาไม่มีเพน
หรอ ก็หลวงอาฉันแต่ผลไม้ไง
ไม่ได้ไม่
ถ้าเป็นเพลก็คือท่านจะฉันแต่ถ้าเราทำเนี่ยท่านก็ฉันอยู่ดี
ทำน้ำปั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
เอามีน้ำมีเนื้อปั่นอยู่ดิ
ปั่น
เจอกันที่บ้าน วันนี้
หรืออะไร
เราจะเอาเฟรนช์ฟรายมาเป็นกันไป
นี่ยังเกาะว่าไม่เบิ่งเสียวเฟรนช์ฟรายนี่ว่ายังเกาะ
เราจะเอาสั้น
<laughs> นึกว่าไม่ซื้อเฟรนช์ฟรายไปวัด เนี่ยค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่ แฟนคลับ FC ของน้องหมิวรัชฎาพร ที่ร่วมทำบุญมาเนาะเมื่อวานเพิ่นก็ซื้อมาแล้วรอบหนึ่งแม่นบ่ยา
ใช่เมื่อวานนี้ก็เกือบพันอ่ะ
เมื่อวานนี้ซื้อแล้วรอบหนึงอันนี้มื้อนี้ของ
ของน้ำฝนตักได้รับ
พี่น้ำฝนกับพี่เจรัตค่ะ พี่น้ำฝน กับพี่เจรัต
ขนอสิ
เพิ่นร่วมสมทบทุนมานะคะแล้วก็จะไปเปลี่ยนแก๊สให้กับคุณแม่เพราะว่าเพิ่นบอกว่าแก๊สหมด แล้วก็อันนี้ซื้อของไปสต็อกให้นะคะ
เอากาแฟไปเลยไหมล่ะหนู
เอากะทิไปไว้เผื่อผู้เฒ่าค่ะ ของบุญของ
เพราะว่ามีตู้เย็นอยู่
เอาไซกลางเอาไซนุ้นไหม
เพราะอันนี้ถ้าใช้ไม่หมดนะ
ใช่
อันนี้เหรอคะ
เพราะเขาทำไม่เยอะไง
ใช่อันเล็กอันเล็ก
อันนี้เนาะ
ต้อง
น้ำตาลไปตุนไว้หน่อย
เอา
โอ้ หนูรู้ทำอะไร
เอาเนื้อไปไว้
เดี๋ยวค่อยต่อ
เนื้อเมื่อวานนี้ก็ยังเหลืออยู่นะ
อันนี้ได้เกือบที่เต็มรถแล้ว
ข้าวมันไม่มีไง
ข้าวเหลือไหม
ข้าวมันแข็งในที่วัดอ่ะ
โอ้เหรอ
คือข้าวผสมไง
เอาสักอันก็ได้แต่ว่าเมื่อวานซื้อไปเลยแล้วแหละ
ข้าวผสมคืออะไร
แต่ก็ไม่เป็นไรเอาไปกินไว้
นะคะน้อง
เผื่อพระท่านต้อง
ร่วมบุญมา
แล้วก็
อืม อยู่ล็อกสุดท้ายเลยนะคะ ล็อกนั้นค่ะ
มาแล้วผู้จัดการ วัดนี้เป็นวัดที่น้อง เอามาทำบุญเป็นประจำนะพี่น้อง นี่ก็มาทำบุญเป็นประจำ นี่ซื้อของไปเต็มรถเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เจโมฝากไว้เท่านี้กันนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ